สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สำนักงานศาลยุติธรรมได้ออกหนังสือด่วนที่สุดถึงหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมระบุว่าด้วยศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สี่สิบหก วรรค สี่ ซึ่งบัญญัติว่าในกรณีที่อัยการสูงสุดลงลายมือชื่อรับรองในฎีกาของพนักงานอัยการว่ามีเหตุอันควรที่ศาลฎีกาจะได้วินิจฉัยให้ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญและให้ศาลฎีการรับฎีกาขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง และกำหนดคำบังคับให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลเมื่อพ้น สามร้อยหกสิบ วันนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย สำนักงานศาลยุติธรรมขอแจ้งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวมาเพื่อทราบและขอได้โปรดแจ้งให้บุคลากรในหน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องทราบในโอกาสแรกด้วย อันหนึ่งตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะทำให้พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สี่สิบหก วรรค สี่ เป็นอันใช้บังคับไม่ได้เมื่อพ้น สามร้อยหกสิบ วันนับจากวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยดังกล่าวตามมาตรา ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบห้า ซึ่งบัญญัติว่าภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยของศาลหากมีความจำเป็นจะต้องบังคับให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยให้ศาลมีอำนาจกำหนดคำบังคับให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลไว้ในคำวินิจฉัยนั้นโดยศาลอาจกำหนดให้มีผลไปในอนาคตขณะใดขณะหนึ่งหลังวันอ่านคำวินิจฉัยหรืออาจกำหนดเงื่อนไขหรือมาตรการในการบังคับอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่แม้มาตรา สี่สิบหก วรรค สี่ จะเป็นอันใช้บังคับไม่ได้ศาลฎีกายังคงมีอำนาจรับฎีกาตามมาตรา สี่สิบสี่ ไว้พิจารณา เมื่อเห็นว่าปัญหาตามฎีกานั้นเป็นปัญหาสำคัญที่ศาลฎีกาควรวินิจฉัยตามมาตรา สี่สิบหก วรรค หนึ่ง วรรค สอง และวรรค สาม กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติโดยเสียงข้างมาก หกต่อสาม พรบวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สี่สิบหก วรรค สี่ ที่บัญญัติให้ในกรณีที่อัยการสูงสุดลงลายมือชื่อรับรองในฎีกาของพนักงานอัยการว่ามีเหตุอันควรที่ศาลฎีกาจะได้วินิจฉัยให้ถือเป็นปัญหาสำคัญและให้ศาลฎีการรับฎีกาขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่งและกำหนดให้คำบังคับให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลเมื่อพ้น สามร้อยหกสิบ วันนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กรณีดังกล่าวสืบเนื่องมาจากศาลฎีกาส่งคำโต้แย้งของนายวิทยา ศุภศิริโภคา อดีตนายกเทศมนตรีตำบลดอนยายหอม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ที่ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จากกรณีเรียกรับผลประโยชน์ตอบแทนในการอนุมัติให้เบิกจ่ายเงินและลงนามในใบถอนเงินเช็คธนาคารเพื่อจ่ายเป็นค่าจ้างเหมาโครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กและรื้อถอนสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กเก่าในคดีอาญาหมายเลขดำ อทหกสิบสาม ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คดีหมายเลขแดง ห้าห้าสามสี่ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสอง
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ